ณ พื้นที่หมู่สามตำบลถ้ำน้ำผุด จังหวัดพังงา มีกลุ่มประชาชนอาศัยทำกินด้วยการขุดแร่ อยู่ในเขตเหมืองแร่ดีบุกที่หมดสัมปทานแล้ว ซึ่งเป็นที่ดินของรัฐติดกับป่าชายเลนมาอย่างยาวนาน ต่อมามีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ได้นำที่ดินของรัฐในพื้นที่ดังกล่าว ไปออกโฉนดที่ดินจำนวน แปด ฉบับ ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่สงสัยว่าเหตุใดจึงออกโฉนดที่ดินได้ กลุ่มประชาชนจึงได้ทำหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษ ขอคืนป่าชายเลนให้แก่รัฐ ถึงประธานคณะกรรมาธิการการปกครอง สภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้ที่ดินพิพาทกลับมาเป็นของรัฐตามเดิม พร้อมทั้งได้ยื่นเรื่องร้องเรียนขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน แสวงหาข้อเท็จจริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเสนอเรื่องต่อศาลปกครอง กรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐออกโฉนดที่ดินโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเรื่องร้องเรียนดังกล่าว อยู่ระหว่างการดำเนินการของผู้ตรวจการแผ่นดิน ต่อมาบริษัทเอกชนได้ยื่นฟ้องผู้ร้องเรียนต่อศาลแขวงดุสิตในความผิดฐานร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน และร่วมกันหมิ่นประมาท กรณีที่ผู้ร้องเรียนร้องทุกข์ถึงประธานกรรมาธิการการปกครอง ซึ่งศาลแขวงดุสิตรับฟ้องเป็นคดีอาญา ผู้ร้องเรียนจึงขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ กรณีศาลแขวงดุสิตรับฟ้องคดีอาญาดังกล่าว ถือเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่ มาตรา สี่สิบเอ็ด วงเล็บ สอง และมาตรา ห้าสิบสาม จึงเห็นว่าศาลแขวงดุสิตไม่อาจรับฟ้องคดีไว้พิจารณาได้ ทั้งนี้ตามมาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บ สี่ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา สี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ตรวจการแผ่นดินสามารถยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ ในกรณีที่มีบุคคลถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพ แต่ประเด็นตามคำร้องเรียนนี้เป็นเรื่องที่มีการฟ้องร้องต่อศาลแล้ว ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ สี่ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงไม่อาจพิจารณายื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ เนื่องจากเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ตามประกาศผู้ตรวจการแผ่นดิน ซึ่งกำหนดเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่รับไว้พิจารณาตามข้อ สาม วงเล็บ เจ็ด อย่างไรก็ตาม ผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่าผู้ร้องเรียนถูกฟ้องคดีจากการใช้สิทธิ์โดยสุจริตเพื่อส่วนรวม จึงได้ส่งหนังสือแจ้งข้อสังเกตไปยังสำนักงานศาลยุติธรรม เพื่อประโยชน์ในการรับฟ้องคดีที่มีลักษณะเดียวกันนี้ โดยคำนึงถึงการคุ้มครองสิทธิจำเลยที่ใช้สิทธิร้องทุกข์ตามที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน